สวัสดีครับอยู่ผมกันนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะเข้าสู่รายการสาระเลวนะครับ อี พี เท่าไหร่ก็จำไม่ได้นะครับ ไม่ได้ทำนานมากนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน สิบสี่ ตุลานะครับ ของปีนี้ ซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกับวันที่ สิบสี่ ตุลาของปี หนึ่งหก เป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทางการเมืองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปคร่าวๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมที่อาจจะได้ใช้ในการเรียนหรือใช้ในการหาความรู้อะไรนะครับ ได้นำไปใช้หรือไปปรับใช้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าเรื่องเลย ไปกันเลยครับ เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาที่รู้จักกันในนามสั้นๆว่า สิบสี่ ตุลา นั้นเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย เมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เยาวชนคนหนุ่มสาวที่เป็นนิสิตนักศึกษาได้ร่วมกันจำนวนมากเรือนแสน เรียกร้องให้รัฐบาลคณาธิปไตยถนอมประภาสณรงค์ปลดปล่อยนิสิตนักศึกษาอาจารย์และนักการเมือง สิบสาม คนที่ถูกจับกุมฐานเรียกร้องรัฐธรรมนูญ แต่กลับถูกรัฐบาลตั้งข้อหากระทำการผิดมั่วสุมชักชวนให้มีการชุมนุมทางการเมืองในที่สาธารณะเกินกว่า ห้า คน บ่อนทำลายความมั่นคงของชาติ เป็นกบฏภายใต้พระราชอาณาจักร และมีการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์นะครับ นี่ก็คือคร่าวๆนะครับ โดยในเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ห้า นั่นเองนะครับ กลุ่มนิสิตนักศึกษาที่เป็นแกนนำนะครับ สิบสอง คนก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลและสันติบาลจับกุมตัวไปทั้งหมด สิบสอง คน ซึ่งมีอาจารย์นิสิตนักศึกษา นักหนังสือพิมพ์และนักการเมือง ถูกแจ้งจับในข้อหามั่วสุมชักชวนให้มีการชุมนุมทางการเมืองนะครับ วันอังคารที่ เก้า ตุลาคมนะครับ เช้าตรู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ปรากฏธงดำครึ่งเสาเหนือยอดโดมนะครับ ประตูทางเข้ามีประกาศงดสอบด้านผ้าพระจันทร์มีผ้าผืนใหญ่เขียนข้อความว่าเอาประชาชนคืนมา ส่วนผ้าอีกผืนหนึ่งเขียนว่าเราเรียกร้องรัฐธรรมนูญเป็นกบฏหรือนะครับ ส่วนบ่ายของวันนั้นนะครับผลโปรยปลายสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประชุมฉุกเฉินมีมติให้ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีปล่อยตัวผู้ต้องหา สิบสาม คน ให้อธิบดีเลื่อนการสอบออกไปให้ต่อสู้โดยวิธีหิงสาประท้วงตลอดตลอดวันตลอดคืน หากไม่ได้ผลกระทบให้ใช้วิธีรุนแรงบ่ายวันเดียวกันนั้น อาจารย์มหาลัยธรรมศาสตร์ สองร้อยห้าสิบ คนนะครับทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะครับ ขอให้พิจารณาปล่อยตัวบุคคลเหล่านี้ เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์รุนแรงและลุกลามยิ่งไปกว่านี้นะครับ
ศึกษาที่มาชุมนุมต่างโจมตีรัฐบาลอย่างรุนแรง และขอให้ปล่อยผู้ต้องหากลุ่มที่เรียกร้องธรรมนูญทั้งหมด
โดยรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจรนะครับตอบโต้โดยการใช้มาตรา สิบสอง แห่งรัฐธรรมนูญปกครองผู้ต้องหาซึ่งใช้อำนาจเบ็ดเสร็จแก่นายกรัฐมนตรีโดยไม่ผ่านกระบวนการยุติธรรมทางทางกฎหมายใดๆนะครับพร้อมทั้งประกาศสำทับให้นิสิตนักศึกษาปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับโดยวันศุกร์ที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับหลังจากการชุมนุมติดต่อกันเป็นเวลา สาม วัน สาม คืนนะครับ สิบสองนาฬิกาของวันนั้นนะครับศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยออกแถลงการยื่นคำขาดแก่รัฐบาลนะครับให้ปลดปล่อยบุคคลเหล่านั้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบสอง ตุลาคมไปจนถึง สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ
เวลา สิบสองนาฬิกา ศูนย์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ได้ประกาศยื่นคำขาดต่อรัฐบาลให้ปล่อยผู้ต้องหา สิบสาม คน ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งสิ้นสุดในเที่ยงวันของวันรุ่งขึ้น คือวันที่ สิบสาม
หากรัฐบาลยังไม่ทำนะครับศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย จะได้พิจารณาจะได้พิจารณาใช้มาตรการในขั้นเด็ดขาดต่อไปนะครับโดยวันเสาร์ที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับเป็นวันแห่งคำขาดของศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับเป็นวันที่ทุกคนรอคอยด้วยใจระทึกการประชุมประท้วงอภิปรายและสลับการร้องเพลงการแสดงการอ่านบทละครการอ่านกวีดำเนินไปตลอดคืนจนกระทั่ง ฟ้าสางนะครับเมื่อประมาณตีห้านะครับเช้าโดยเช้าวันนั้นนะครับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนก็เข้ามาชุมนุมแน่นมหาลัยธรรมศาสตร์จนทะลักออกมาบริเวณรอบนอกนะครับทุกคนต่างรอคอยเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบสาม ตุลานะครับโดยเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ น.ของวันที่ สิบสาม นะครับรถบัญชาการเริ่มตีวงกลับนะครับกองอาสาทหารหญิงถือถือธงไตรรงค์จัดแถวและเริ่มออกเดินติดตามด้วยแถวอาสาหญิงถือธง ธรรมจักรนะครับและอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะครับโดยมีหน่วยกล้าตายรวมพลนะครับมีกระสอบข้าวและพริกไทยไว้สู้กับสุนัขตำรวจนะครับเพราะว่า รัฐบาลก็ไม่ยอมปล่อยตัวนะครับโดยนิสิตนักศึกษาก็เริ่มเดินขบวนนะครับในวันนี้นะครับ โดยจากจุดปะทะเล็กๆหน้าบริเวณสวนจิรดานะครับเหตุการณ์ก็บานปลายลุกลามไปอย่างไม่มีใครคาดคิดนะครับรัฐบาลใช้กำลังทหารและตำรวจปราบปรามผู้ชุมนุมและผู้ประท้วงอย่างร้ายแรงนะครับในขณะที่นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนก็ตอบโต้ด้วยการก่อความวุ่นวายบุกเข้ายึดและทำลายสถานที่บางแห่งที่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเผด็จการคณาธิปไตยพยายามยึดกรมประชาสัมพันธ์ที่ให้ข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนตลอดจนสถานีตำรวจนะครับนับตั้งแต่ สิบนาฬิกานะครับเป็นต้นไปนะครับรัฐบาลได้ออกแถลงการเป็นระยะระยะนะครับกล่าวหาว่ากลุ่มนักเรียนบุกรุกเข้าไปในสวนพระราชฐานจิรดาและก่อวินาศกรรมในขณะเดียวกัน ก็เกิดข่าวลือแพร่สะพัดว่านักเรียนนักศึกษาที่ถือธงไตรรงค์ในวันนั้น ถูกตำรวจตีตาย เด็กผู้ชายถูกกระทืบตกคูน้ำจนตาย สร้างความโกรธให้กับผู้ร่วมชุมนุมเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยต่อมารัฐบาลได้ส่งทหารตำรวจปราบปรามมีทั้งรถถังเฮลิคอปเตอร์ จุดปะทะมีมีทั้งการนองเลือด ณถนนราชดำเนินมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เป็นเวลาถึง สิบ ชั่วโมงพร้อมๆกัน กับมีคำสั่งห้ามประชาชนออกนอกบ้านระหว่าง ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ห้าจุดสามศูนย์ น นะครับ ประกาศปิดโรงเรียนและสถาบันในกรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการนะครับ และกำหนดให้บริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และศิลปากรเป็นเขตอันตราย เตรียมพร้อมจะกวาดล้างครั้งใหญ่นะครับ จนเวลา สิบเก้าจุดหนึ่งห้า น นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัส ผ่านทางวิทยุและโทรทัศน์ขอให้ทุกฝ่ายระงับความรุนแรง และทรงแต่งตั้งศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์อธิบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ องคมนตรี และนายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยเป็นนายกรัฐมนตรีแทนนะครับ
ขอให้ทุกฝ่ายทุกคน จงระงับเหตุแห่งความรุนแรง ด้วยการตั้งสติยับยั้ง เพื่อให้ชาติบ้านเมืองคืนสู่สภาพปกติเร็วที่สุด
เหตุการณ์ก็ยังไม่จบนะครับ จนมาถึงวันที่ สิบห้า ตุลานะครับ โดยจอมพลถนอมก็ยังถึงแม้ไม่ได้เป็นนายก แต่ก็ยังมีตำแหน่งใหญ่โตในกองทัพนะครับ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ก็บานปลายมาจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา จุดสี่ศูนย์ น ของวันที่ สิบห้า ตุลานะครับ โดยบุคคลทั้งสามก็คือ ถนอมประภาสและณรงค์ก็ได้เดินทางออกจากประเทศไทยนะครับ จึงทำให้เหตุการณ์ในประเทศไทยค่อยๆสงบลงในที่สุดนะครับโดยเหตุการณ์ สิบสี่ ถึง สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ มีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบเอ็ด รายและบาดเจ็บ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด นายนะครับ โดยเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ถูกจารึกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยมาอย่างยาวนานนะครับ ก็วันนี้ก็ครบรอบ สี่สิบแปด ปีของ สิบสี่ ตุลานะครับ ก็ขออำลึกนะครับ ระลึกถึงนะครับ บุคคลที่ได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้นนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปแบบเป็นไล่เรียงเป็นไทม์ไลน์เป็นวันเลยนะครับสำหรับเรื่องราวของ สิบสี่ ตุลานะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัว ลาไปก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับ ผมก็สัญญาว่าช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะครับ ก็อาจจะมีคลิปลงนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ก็ยุ่งกับการเรียนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ